อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือกันหรือแบบอุ๊ย เตี้ยจังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่ก่อนนะลูกเคยแบบเจอเรื่องแบบว่าเตี้ยเตี้ยเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะ
เออ
อืม
มันคือ
เออ
feel เกิดปมด้อยนิดนึงอะสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยตอนสมัยเด็กๆเรารับเขาเรียกว่าอะไรรับสิ่งพวกนี้ไม่ค่อยได้นะหรอกแต่ด้วยความที่เราเป็นคนแบบค่อนข้างร่าเริงอะค่ะเป็นคนไม่ค่อยได้คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ชอบเออเราก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบในที่นี้หมายถึงว่าแบบเราก็รู้สึกแบบเหมือนทำนองว่าเอออุ๊ยทำไมจะต้องมาแบบพูดในสิ่งที่ฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยฉันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบว่าอ่ะด้วย
อืม
character เราเป็นอย่างนี้เนาะเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่แค่รู้สึกแค่ว่าเดี๋ยววันนึงเราโตขึ้นอ่ะเราต้องหาทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้เด็กไทยสูงเพื่อจะจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเหมือนอย่างที่ฉันเคยรู้สึก ได้ไม่ต้องมารู้สึกเหมือนอย่างที่ฉันเคยรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีผลิตภัณฑ์ตัวที่เรียกออโซโปพัทขึ้นมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะติดตะกร้าให้ดู
อืม
ทีหลังเนาะอ่ะกันนี้ก็คือ
ใครที่สนใจก็บอกได้นะ
เล่าไปก่อนแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ไม่ได้เตี้ยตัวเล็กใช่เราต้องเปลี่ยนคำพูดนะทุกคนถ้าเวลามีคนพูดว่าตัวเล็กอ่ะมันจะทำให้คนฟังอ่ะรู้สึกแบบเหมือนเราเป็นคนแบบตะมุตะมิน่ารักขึ้นมาทันัทีใช่แต่เมื่อไหร่ที่คุณไปว่าเขาเตี้ยนะคุณจะรู้สึกแบบคนฟังจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เปลี่ยนคำพูดให้เปลี่ยนว่าเออแบบตัวเล็กดีว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตัวเล็กน่าร ก อืม เออ ฟิลมันต่างกัน อืมตัวเล็กน่ารักจังอะไรเงี้ย
ใช่ feel ประมาณนั้นคำคำพูดเนี่ยมันจะทำให้คนฟังรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีมันก็อยู่ที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ อยู่ที่ปากเราอ่ะ
อยู่ที่ปากเราใช่อยู่ที่คำเราที่
เออ
และ
จะแบบสรรหามันออกมา
คำพูดนั้นน่ะมันก็สะท้อนนิสัยผู้พูด
ใช
จริง
่
นิสัยผู้พูด
ใช่
จริง
สะท้อนทัศนคติคือเอาง่ายๆนะคืออย่างอย่างเช่นแป้งแบบเนี้ยแป้งเป็นคนที่แบบว่าชอบชมคนอื่นนึกออกปะแบบเอ้ยอันนี้โอเคนะอันนี้แบบว่าเฮ้ยวันนี้สวยจังหรือวันนี้อะไรเงี้ยแค่คำพูดแค่เนี้ยรู้ป่ะบางทีเราอาจจะทำให้คนคนนั้นนะมีความสุขไปทั้งวันก็ได้นะเรารู้สึกแบบว่าอะตอนเช้ามาเจอกันทักทายกันแบบเนี้ยแบบเฮ้ยสวยขึ้นอ่ะเอ้ยทำไมดูดีจัง
อืม อืมอืม อืมใช่ จริง อืม โอ้ยทำไมวันนี้ดูดีจังวันนี้ดูสดใสจังจริง
เออแต่งตัวอย่างนี้โอเคนะอะไรเงี้ย
เอาจริงมันต้องมันมันไม่จำเป็นต้องพูดตลอดเวลาก็ได้หมายถึงว่าทุกครั้งที่เจอกันมันไม่จำเป็นต้องพูดอย่างนี้ตลอดเวลาก็ได้อะไรเงี้ยมันแค่แบบว่าเหมือนแบบยิ้มใส่กันหรือไม่ก็แค่ไม่พูดคำที่ร้ายๆใส่กันอ่ะเข้าใจ
อืม เออ
feel นี้ไหมคะ
เอออย่างนั้นอ่ะเออ
พี่ลุงสวยอยู่แล้วโอ้ thank you มากน่ารักจัง
คุณออนออนบอกว่าน่ารักจริงเคยเจอตั้งแต่สมัยเรียนสวนดุสิตอ่า
โอ้ขอบคุณนะค้ะเออ
โอ จริงค่ะใช่
อ่อนๆนะเออ
จริงค่ะใช่
อ่อนๆนะเออ
จริงค่ะใช่
อ่อนๆน่ารักมากจริงค่ะอ่ะทุกคนเห็นด้วย
เออ
จริงๆเวลาบางคนเนี่ย
อืม
เหมือนเวลาเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเราไม่ต้องพูดดีกว่าอันนี้เรื่องจริงนะ
นั่งยิ้มยิ้มไว้สวยกว่า
ใช่นั่งยิ้มยิ้มไว้สวยกว่าบางคนไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดมันจะมีประเภทคนที่
ยิ้มแบบ
ไม่รู้จะพูดอะไรนักหนาแต่สิ่งที่พูดออกมามันไม่ได้สร้างสรรค์นะเข้าใจ feel นี้ไหมทุกคน
สู้เงียบดีกว่า
เออมันจะเป็นอย่างนี้
เออ
ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราแค่พูดในเออถ้าคุณไม่ใช่เป็นนักพูดหรือต้องเป็นพิธีกรหรืออะไรนะอะไรเงี้ยบางทีเราแค่นั่งฟังเขาแบบเออ
อืม เป็นผู้ฟังที่ดีก็ได้นะ
ใช่ลุงอาจจะเป็นประเภทนี้
แต่แต่แต่ขอแทรกนิดนึงก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีสิทธิ์พูดแต่เราฝึกได้นะการพูดอะไรที่มันดีสร้างสรรค์นะทุกวันฝึกพูดอะไรดีๆฝึกชื่นชมตัวเองก่อน
ใช่
ใช
หน้ากระจกชมทุกวันแล้วพอเราชินเนี่ยเราก็จะชมคนอื่นเป็นชินเนี่ยเราก็จะชมคนอื่นเป็น
่ อืม อื ม
อืม
<laughs> มีคนบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเดี๋ยวผู้ชายสวยกว่าอันนี้ก็
ว้ายชอบ
เอาอันนี้ก็เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะทุกวันนี้ฉันเห็นแบบ
เออ
เพศที่สามเนาะ
เขาสวยเขาดูแลตัวเอง
เขา เขาดูเขาสวยมากเลยนะ
ใช่เราชื่นชมเขาจริง่นะ
ใช
หลายๆคนน่ะที่เป็นอ่ะเอ่อ
แอลจี
เอ่อเป็น แอล จี บี ที เป็นกระเทยแล้วกันนะเออใช้คำว่ากระเทยแล้วกันเพราะว่าพี่ๆกระเทยเขาเอ่อน้องๆกระเทยเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ชอบคำนี้นะ
อืม เราไม่รู้จริงๆว่าคำว่ากระเทยกับ
เขาต้องใช้คำ
มันแล้วแต่บริบท
ตุ๊ดเนี่ย เออแบบ
เขาบางคนเขาไม่ชอบคำว่าตุ๊ด
คือ
หรอแต่ทำไมอย่างอาจารย์เป็นหนึ่งเขาบอกฉันเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยแต่บางคนเลยบอกว่าไม่ชอบคำว่ากระเทยเราเลยไม่รู้
แต่คำว่ากระเทยอะใช้ได้ อ๋อเหรอ อ๋อเห
เออ
ว่า
รอ
ใช่แต่สำหรับ
เอาอย่างนี้เลยกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าลุงอ่ะไม่รู้ว่าเออเขาชอบคำไหนไม่ชอบคำไหนนะแต่สำหรับลุงอ่ะเวลาลุงเห็นคนที่แบบเขาแต่งตัวเป็นแบบเป็นผู้หญิงเลยอ่ะแต่เขาเป็นผู้ชายอ่ะแต่
สำ อืม เราก็จะรู้สึกเขาเป็นผู้หญิง
อืม
เออเราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วเราก็รู้สึกว่าป้ายสวยกว่าฉันอีกอ่ะ
ใช่ไหม อืม
สวยแบบ feel แบบสวยมากอะไรประมาณเนี้ย
จริง ใช่
เออลุงอยู่จังหวัดไหนคะอยู่จังหวัดเลยสาวสองอ๋อเขาชอบให้พูดคำนี้เหรอสาวสองแล้วเรารู้จะบอกว่าในสังคมการทำงานของลุงอ่ะเจอเจอทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นสาวสองที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยหรือจะเป็นที่แบบว่าตุ้งติ้งแต่ก็ไม่ได้ไว้ผมยาวอะไรเงี้ยหรือจะเป็นที่แบบว่าเป็นเกย์เลยเป็นอ่าหลายๆเพศอ่ะแทบจะเจอแทบทุกเพศแล้วทุกคนน่ารักมากคือแบบ
อืม
แทรกนิดนึงลิพี่พอลลี่สีก็สวยพี่พอลล่าก็สวยค่ะ
อ่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะนั่นแหละเราเลยรู้สึกว่าแบบว่าโอ้สมัยนี้นี่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนคุณต้องดูแลตัวเองเนาะทุกคน
คือเรานะส่วนตัวเรานะเราไม่เคยแยกเพศเรารู้สึกว่าทุกคนคือเพื่อนเราทุกคนคือจริงเราไม่เราไม่มองเรื่องเพศมานานแล้วเรา
อืม อืม จริง
ใช่ใช่
อย่างเดียวคือเราก็จะมองแค่ว่าโอเคคนนี้ผู้ชายเราก็จะ
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่าเราก็จะรู้
เราระวังกับมีสเปซกับผู้ชายเท่านั้นนอกนั้นเพศอื่นก็คือสำหรับเราก็
อืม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 
ไม่เคยรู้สึกว่าแตกต่างอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบโลกสวยนะส่วนตัวเราเป็นอย่างนั้นอืม
จริง อ่าฮะ อ่าแน่นอนโอ้เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันการที่มาแยกเรื่องเพศว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแบบไม่ไม่โอเคอะไรคุณเว็บขอบคุณมากมันเป็นเรื่องที่ล้าหลังมากล้าสมัยมาก
อืม อืม
อืม
ทุกวันนี้แบบอย่างที่บอกไปว่ามันยิ่งประเทศเราตอนนี้นะต้องบอกไว้เลยนะว่าสายวายนะละครสายวาย
ยูริ
ละครยูริโอ้โหเป็นละครส่งออกนะจ๊ะ
อืม
ปังปุริเย่มากทุกคนเป็นอะไรที่แบบแล้วในที่สุดประเทศเราก็หาแบบอะไรเจอคือบางแต่ก่อนอ่ะเราเคยรู้สึกว่าเกาหลีทำไมได้ส่งออกละครอะไรได้ขนาดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยประเทศเรานี่คือแบบคือ
สร้างรายได้
หลายคนยอมรับอ่ะหลายประเทศยอมรับอ่ะว่าแบบ
เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งเลยอ่า
ใช่เป็นอุตสาหกรรมลุงว่าเดี๋ยวอาจเผลอๆนะถ้าส่งออกได้ดีขนาดเนี้ยวันหนึ่งรัฐบาลอาจจะมาช่วยในการที่จะแบบเหมือน support หรือแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือนที่เกาหลีเขาทำกันอะเนาะรัฐบาลใช่หวังว่านะซึ่งจะจะดีมากเลยเพราะมันคือเป็นการโปรโมทประเทศเราไปในตัวด้วยอะไรเงี้ย
หวังว่าหวังว่า
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ให้เริ่มทำก่อนคือเรื่องจิตสำนึกในการสร้างเนื้อหาละครกับตัว character
อ่าใช่ อืม
ที่แบบต้องใส่ ทัศนคติที่ดีๆเข้าไปในตัวละคร
จริง
แบบสอนนะเนาะ
เออเพราะว่าเขาจะเป็นต้นแบบให้เด็กๆให้เยาวชนให้คนอีกเยอะเลย
อืม
ใช่
ไม่ถูกเลยค่ะ พี่แป้งหยุดสวยกี่โมงนิชนันเธอ
หยุดไม่ได้ค่ะ
นิชนันนี่เป็นคนที่เพื่อนรักมากนะ
จริงเหรอ
เขาเขาพูดจาดี
เออแต่จริงๆ
เป็นการชื่นชมแบบว่าแบบเออ
ขอบคุณนะคะ
จริงๆเราเป็นคนบ้ายอ
ไม่หรอกแล้วแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เนี่ยแหละคำพูดอะสะท้อนอุปนิสัยผู้พูดจริงๆ
ใช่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 อืมคำพูดมันสะท้อนอุปนิสัยผู้พูดจริงๆนะ
เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเราเจอกัน
แต่เราก็ชื่นชมกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราแค่คุณชมมาเราก็รู้สึกว่าคนเนี้ยน่ารักแบบเออ
อืม รุ้งอ่ะเป็นคนที่แบบว่า เวลาคนถาม เวลาคนเจอรุ้งเขาชอบถามรุ้งด้วยข้อความนี้เขาบอกว่าทำไมดูเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยไม่มีมีในในชีวิตมีเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจไหมมีความทุกข์บ้างไหมมีอะไรให้เครียดบ้างไหม
ไม่มีเหมือนกันมีคนทักเหมือนกัน
ใช่ไหม
อืม
ชอบมีคนถามเราอย่างนี้ตลอดเว้ยเวลาแบบไม่ว่าเราจะไปไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเรามีเรามีแหละ แต่เวลาเราเรารู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจมปักอยู่กับความทุกข์นั้นอะไรเงี้ย
แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น
ใช่มันเกิดขึ้น
อยู่อยู่กับมันให้ได้
อ่าใช่ประมาณนั้นแล้วก็ด้วยความที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร เราฝึกใจเราอะเนาะเราฝึกจิตใจให้มันเข้มแข็งกับปัญหาต่างๆ ที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้อย่างตัวเราเองเนี่ยเจอปัญหาเดียวกันกับอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอาจจะทุกข์มากก็ได้ใช่อาจจะจมอยู่กับความทุกข์แต่กับเราเองอ่ะเราจะเป็นคนที่ประเภทแบบมองว่ามันแบบก็มันเกิดขึ้นแล้วว่าทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ต้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
และยิ่งคำพูดคนอ่ะ ถ้าเราไม่เอามาใส่ใจอ่ะ
อืม
มันไม่อยู่ที่เรานะ มันจะอยู่ที่ปากเขา
อืม
แล้วมันจะอยู่ที่ใจเขาว่าเอ๊ะทำไมพูดไปคนนี้ไม่สะทกสะท้านเลย เราขอเล่าเรื่องหนึ่งได้ไหมเรื่องนี้ประทับใจมากเลย
ได้
คือตอนนั้นเราไปห้างห้างหนึ่งแล้วเราก็ลงลิฟต์ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเข้ามาในลิฟต์มีเรากับพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ดูแบบว่ากำลังแบบรีบๆก็ไม่ได้รีบอะไรหรอกก็ก็อ่ะเฉยๆแหละ แต่ผู้หญิงเนี้ยเปิดประตูลิฟต์เข้ามาเขาแบบขออนุญาตนะคะ
อืม
แล้วเขาก็เดินเข้ามาในลิฟต์ซึ่งไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ลิฟต์ไม่ใช่ของเรา
อืม
แต่พอเข้ามาปุ๊บเขาก็ยิ้มแบบปกติ
อืม
ทีเนี้ยลิฟต์มันเปิดคือเหมือนเขากดชั้นนี้
อืม
แล้วเปิดออกไปเขาชะโงกหน้าไปดูแล้วมันไม่ใช่เขาก็เลยกลับเข้ามา
อืม อืม
อ่ะครั้งที่สองเป็นอีกเขาก็ชะโงกหน้าไปเออไม่ใช่เขากลับเข้ามา
อืม อืม
ผู้ชายคนนั้นเริ่มมีอาการมองแบบหงุดหงิด
อืมอืม
ว่าจะเปิดอะไรนักหนา
อืม
ครั้งที่สามผู้หญิงคนนี้ชะโงกไปอีกแล้วไม่ใช่ก็ถอยกลับเข้ามาแต่ก็คือยิ้มแบบเกรงใจ
อืม อืม
ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มฟึดฟัดแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรอบที่สี่อันเนี้ยเป็นลิฟต์เปิดแล้วผู้ชายออกไป
อืม
แล้วตอนจังหวะที่เขาเดินเดินแบบเดินผ่านไปเขาพูดว่า
อืม
กูจะเปิดอะไรนักหนา แล้วออกไป
อืม อืม
ใจเรานี่โกรธนะ
อืม
เฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนี้ไม่สุภาพบุรุษเลย
อืม
แล้วเราก็แบบหันไปมองหน้าผู้หญิงคนนี้ว่าเขาจะโกรธไหมผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนยิ้มให้เรา
อืมอืม
เราก็เลยถามว่า พี่ไม่โกรธเหรอคะเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่โกรธค่ะ
อืมอืม อืม
พี่ทิ้งไว้ตั้งแต่แบบเขาพูดคำว่าพี่ทิ้งไว้ที่ที่ชั้นนั้นแล้ว
โอ้โห
คือไม่ได้เก็บความรู้สึกนั้นอะมาอ๋อเราไม่ได้ถามเขาในทันทีเราถามเขาในจังหวะที่เรากำลังจะเดินออกจากลิฟต์เราทนไม่ไหวอะ
เออ อืม อืมอืมอืม
เราเลยหันไปถามเขาเขาเลยว่า
อืมอืม
อ๋อพี่ทิ้งไว้ตั้งแต่ความรู้สึกเออทิ้งไว้ตั้งแต่ชั้นนั้นแล้วค่ะ
อืม
โ
อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ห
เนี่ยเรารู้สึกแบบหูจิตใจเขาแบบแล้วหลังจาก
ใจสวยมาก
อืม
นั้นเนี่ยแค่คนเนี้ยคนเจอกันครั้งเดียวในชีวิตนะเป็นไอดอลเราเลยหมายถึงว่า
อืม เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
เวลาที่เราแบบจะหงุดหงิดอะไรอ่ะเรานึกถึงหน้าผู้หญิงคนนี้นึกถึงเหตุการณ์เนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออแล้วเราก็ใจเย็นลงแบบเออแค่เราวางอ่ะ
อืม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 
ใช
อ๋อเขาบอกพี่พี่วางไว้ที่ชั้นนั้นแล้วค่ะ
่
อ
โอื
เนี่
้
ม
ยชอบมาก
สวยมาก
อืม
เป็นคำพูดที่ใช้คำว่าพี่วางไว้ที่ชั้นนั้นแล้วมันมันเป็นคำพูดที่ดีนะถ้าแค่เราบอกว่าอ๋อ
อืม อืม ช่างมันเถอะมันก็
ช่างมันเถอะไม่ได้เป็นไรไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ได้สนใจหรอกมันก็จะโอเคแต่คำพูดว่าพี่วางไว้ในชั้นนั้นมันดูเหนือชั้นเข้าไปอีกอ่ะ
แล้วเขาพูดแบบยิ้มยิ้มนะไม่ได้พูด
เออ
เออ
แบบอะไรเขาเหมือนว่าพี่วางไว้ฉันแบบน่ารักอะแล้วแบบทำไมเขาสวยจังเรารู้สึกอย่างนี้เลยพี่สวย
เออ ใช่
สวยจากภายในมีอยู่จริง
จังแล้วเราก็แล้วเราก็มีรอยยิ้มความขุ่นมัวของเราก็หายไปแบบผู้หญิงคนนี้
เออ
อืม
เหนือชั้นมาก
อืมรีวิวพี่รุ้งใจดีสวยพูดเพราะน่ารักมาก
ๆโอ้โห
น่ารักกัน
ขอบคุณนะคะก็นั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งรุ้งเป็นคนชอบแบบยิ้มชอบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หัวเราะให้กับเรื่องแบบง่ายๆเลยบางทีเราเห็นอะไรแค่แบบอย่างอ่าเราอะเป็นคนที่ประเภทแบบว่าเหมือนมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ค่ะเรื่องรอบตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่รุ้งปลูกพี่รุ้งปลูกเอ่อต้นไม้อย่างเงี้ยแค่มันออกลูกพี่ลุงก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะ <laughs> มีมีขนุนขนุนข้างบ้านปลูกไว้แล้วขนุนพี่ลุงอร่อยมาก
เออเออ
คือมันอร่อยซะจนเราแบบเฝ้ารอมันอะในทุกๆปีอะ
เพราะปกติทำไมขนุนเราทำไม
จะโดนกระรอกแทะ
โดนมัดคาลอกกินก่อน <laughs> ไม่ทันมันเอาจริงๆนะมันเราไม่ได้อยู่บ้านทุกวันไง
ไม่ทาน
เราจะไม่ค่อยเห็นว่ามันคือมันจะสุกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กลิ่นมันก็ต่อเมื่อ กระรอกอ่ะกระรอกมาจาก เร็วกว่าพี่ลุงอะประมาณสองสามเก้า <laughs> มันจะแท้ไปแล้วครึ่งนึงเคยอัดคลิปลงอะเนาะเออแต่ปีนี้คือ แบบขนุนมาเยอะมาก
เออ
ก็ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองลมหนาวมาจากขนตาพี่ลุง
ได้ออกหลัง อืม ลมหนาวมาจากขนตาพี่ลุง
คุณเจบอกคนสวย
คืออะไรอะ ลมหนาวมาจากขนตาอธิบายอีกรอบ
คือขนตา
ก็คือขนตาที่มันกระพือไง
ขนตาพี่ลุงยาว
อ๋อ
กระพือแล้วเป็นจนเกิดลมหนาว
ใช่เหรอ
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
<laughs> อ๋อมันกระพือเธอฉันแค่ปัดมัดคาร่าเห็นไหมแล้วก็มีอายไลเนอร์เบาๆเออเออเออเนี่ย
เออ อืม เออ เออเออ
<laughs> นั่นแหละแล้วอีกอย่างคือถ้าเรายิ้มนะลุงอ่ะถือถือคติที่ที่ว่าเมื่อไหร่ที่เรายิ้มโลกมักยิ้มตามอันนี้มันเรื่องจริงนะ
อ่ะไหนลองยิ้ม
คือเรายิ้มอ่ะแล้วคนอื่นอ่ะที่ที่ได้รับยิ้มจากเราเขาจะใจร้ายแบบว่า
ก็เห็นนะเขาก็แบบยิ้มเออ
แบบว่าเบะปากใส่เราเหรอเขาก็มักจะยิ้มตอบ
มันก็แต่แต่มันก็จะมีคนประเภทนี้เหมือนกันนะยิ้ม
เหรอ
ชาวต่างชาติ
มีมี
อ่า
ฉันเคยไปอังกฤษทีหนึ่ง
อืม
คือเหมือนแบบเดินสวนกันแล้วฉันก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนทำหน้าแบบไม่รู้จักการยิ้มทำไมมันจะมีคนที่เหมือน feel
เพราะมันแล้วแต่ culture
แล้วแต่ culture ของแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื
เออแต่เราก็เป็นคนแบบยิ้มง่ายอ่ะ
ม
อืม
เราก็เห็นใครบางทีเราเห็นคนสวยเราก็แบบยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เห็นแบบอืมไปเรื่อย
อย่างเราเจอเนี่ย เราไปเข้าห้องน้ำปั๊มนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออห้องน้ำแบบสะอาดจังเราเดินออกมาเราเจอแม่บ้านที่กำลังกวาดอยู่แล้วเราก็ชมเขาว่า
อืม ใช่ อืม
วันนี้ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเขาก็แบบยิ้มแล้วเขาบอกขอบคุณค่ะเขาก็ดีใจเราก็เลยเดินกลับมาแล้วคิดว่าวันวันหนึ่งอ่ะจะมีสักกี่คนที่แวะชม
อืม เออ ที่มาชมเข
ใช
เขา
าอืม
ถูกไห่มคะคือคำชมกับรอยยิ้มนี่เป็นอะไร
เห็นไหมกำลังใจอ่ะ
อืม
ที่แบบมัน made my day นะ
ตะกี้มีคนถามว่าชื่ออะไรคะชื่อรุ้งกับชื่อแป้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ ชื่อแป้งค่ะ
ใช่
น้องเต่าผักถามว่าใครซนที่สุดในสุภาพบุรุษสุดซอยถ้าซนเนี่ย
อืม ซนก็คือ
เรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
ในถ้าในถ้าในตัวละครอะนะ
ในตัวละ ในละครหรือว่าเรื่องจริงอ่า
ใช่เอาเรื่องจริงเนี่ยใครอ่ะ
ขอบคุณใจส้มค่ะ
<laughs> ฉันยกให้ซันนะ
อุ้ยพี่แป้งสวยน่ารักใจดีพูดเพราะ
น้องสันใช่ไหมซนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่น้องเชอนะคะน้องเชอไม่
ถ้าในเรื่อง
น้องเชอไม่โซน้องเชอไม่โซนน้องเชอเป็นเด็กเรียบร้อย
ซนเลย เรียบร้อยน่ารัก
อ่า
เออใช่ นั่นแหละแต่น้องซันนี่ก็จะดิดๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าซันเจอฉันซันก็อาจจะพูดเหมือนกันว่าแบบ
เออ
พอลล่าก็ไม่ใช่ย่อย
พอลล่าก็ซน
พี่ลุงไม่ใช่ซนพี่ลุงเป็นกวนประสาทค่ะ
ยียวนอ่ะ
กวนประสาทเขาไปทั้งกองค่ะ
กวนประสาทยียวนอย่างนั้นนะคะ
แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้นนะแต่เวลาเหมือนแบบอยู่กองไหนกองไหนคนก็แบบ เคยโดนพูดว่าแบบเป็นคนกวนแบบอ่ากวนตีนอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆแล้วกันเราไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ตัวจนวันหนึ่งอ่ามาสุภาพบุรุษสุดซอยมันก็เริ่มมีการแบบค่อยๆแกล้งกันแกล้งกันทีละคนสองคนสามคนคือตอนนี้ทุกคนในกองอ่ะแกล้งลุงหมดเลยอ่ะคือแกล้งในที่นี้หมายถึงว่าลุงก็ไม่รู้ตัวนะลุงไปทำเขาก่อนนะเข้าใจ
อืม
feel ไหมคือบางทีคำพูดเรามันกวนๆหรือแบบบางทีเราทำอะไรที่โดยเราก็ไม่รู้ตัวแล้วเขาก็บอกเนี่ยเห็นไหมมันน่าโดนไหมมันน่าโดนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนอืม นะจันจะกลับมาในสุภาพบุรุษสุดซอยไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่านะจันนี่คือแบบ
ก็ติดตามกันไป
ใช่ก็ต้องติดตามกันไปแต่ว่า
ถ้ามีเสียงเรียกร้องมากๆอาจจะมารับเชิญนะคะ
อืมจริงค่ะเป็นไปได้นะคะสวัสดีค่ะคุณจุฑารัตน์แก้วพกาอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สำหรับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะชั่วโมงนี้แหละยามนี้แหละขอขั้นนิดนึง
อ่ะมาละ ทุกคนขอ